สวัสดีค่ะพบกันใน Asia Bookie Live Thailand นะคะ ช่องข่าวสารที่จะพาทุกคนไปขมวดเกี่ยวกับกระแสในวงการฟุตบอลค่ะโรนัลด์คูมันอดีตกุนซือแสดงความเห็นใจชาบี เอร์นันเดสนะคะผู้จัดการทีมปัจจุบันค่ะที่เขานะคะจะต้องรับมือกับทั้งความเครียดความกดดันและรวมถึงปัญหาทางการเมืองภายในค่ะ ซึ่งสาเหตุนะคะมาจากโจลาปอต้าประธานใหญ่ของสโมสรค่ะ เพราะว่าเมื่อปลายเดือนก่อนนะคะ ชาบีเขาได้ประกาศเตรียมอำลาตำแหน่งหลังจบซีซั่นค่ะ พร้อมกับระบายความรู้สึกเกี่ยวกับสโมสรเก่าว่าคืองานที่โหดร้ายสำหรับเขานะคะแล้วก็ไม่ได้รับความเคารพที่มากพอนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะชาบีก็ได้งานใหม่ ซึ่งจะต้องไปเตรียมคุมเนเธอร์แลนด์ชาติบ้านเกิดของเขานะคะลุยศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะ The Times ค่ะได้รายงานว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษอาจจะนำกฎซินบินมาทดลองใช้ในเกม เอฟ เอ คัพฤดูกาลหน้าค่ะ ซึ่งกฎซินบินนี้นะคะจะทำให้กรรมการสามารถไล่นักเตะออกจากสนามได้เป็นเวลา สิบ นาที ถ้าหากว่ามีการถกเถียงผู้ตัดสิน หรือว่ามีการทำ tactical foul นั่นเองนะคะ ซึ่งก็คาดกันนะคะว่า ไอ เอฟ เอ บี เนี่ยองค์กรที่ดูแลกฎการแข่งขันของฟุตบอลจะมีไฟเขียวให้มีการนำกฎซินบินมาใช้ในฟุตบอลอาชีพได้ในการประชุมเดือนหน้าค่ะแล้วก็รายงานยังระบุอีกว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยพิจารณาที่จะนำซินบินมาทดลองใช้กับเกม เอฟ เอ คัพทางฟุตบอลชายแล้วก็ฟุตบอลหญิงในซีซั่นหน้าอีกด้วยค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
มาเซเล ปอเชติโน่นะคะเขาได้เปิดเผยว่าเขาได้คุยกับทิอาโกซินวานะคะหลังจากที่ภรรยาของเขาค่ะโพสต์เป็นนัยถึงสถานการณ์ของเชลซีบนโซเชียลมีเดียนะคะซึ่งเชลซีค่ะก็ไปพบกับความพ่ายแพ้ต่อวูฟในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาท่ามกลางความไม่พอใจของแฟนบอลค่ะซึ่งยังรวมถึงเบลเล่ซินวาภรรยาของทิอาโกด้วยนะคะเบลเล่ค่ะเขาได้โพสต์บนโซเชียลมีเดียช่วงท้ายเกมดังกล่าวว่าถึงเวลาเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะถ้ารอให้นานกว่านี้ก็จะช้าเกินไปค่ะซึ่งการโพสต์เป็นนัยแบบนี้นะคะก็ทำให้ถูกตีความไปหลายแบบค่ะบางคนก็เทียบว่าเป็นการสนับสนุนไล่ให้ปอเชติโนออกจากตำแหน่งนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะทีมของพวกเขานะคะร่วงลงไปอยู่ครึ่งล่างของตารางหลังความพ่ายแพ้ต่อวูฟโดยมี สามสิบเอ็ด คะแนนห่างไกลจากโซน top four ถึง สิบห้า แต้มเลยค่ะ เอ็มมานูเอล เปอร์ตีนะคะอดีตกองกลางอาร์เซนอลค่ะเขาได้ออกโรงสะกิดมิเกลอาร์เตต้าค่ะให้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งกัปตันทีมจากมาร์ตินโอเดการ์ดไปเป็นเดแคลไลส์นะคะซึ่งเป็นหัวใจสำคัญค่ะในทีมของอาร์เตต้านะคะนับตั้งแต่ย้ายมาจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยห้า ล้านปอนด์นั่นเองค่ะและเจ้าตัวนะคะทำผลงานได้อย่างคงเส้นคงวาตลอดเช่นเดียวกับแมตช์ล่าสุดที่ปืนใหญ่เปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลไป สาม ประตูต่อหนึ่งนั่นเองค่ะ เดอะเทเลกราฟรายงานว่าเมสันกรีนวูดอยู่ในลิสต์เป้าหมายกองหน้าของแอตเลติโกมาดริดในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะ เจ้าตัวค่ะก็ได้โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นนะคะ ยิงไปทั้งหมด เจ็ด ประตูหลังจากที่เขาย้ายมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดค่ะ เข้าร่วมกับทีมเกตาเฟ่แบบยืมตัวในฤดูกาลนี้นะคะ ก็สร้างผลงานที่น่าประทับใจค่ะทำให้หลายๆสโมสรนะคะ ก็ต่างจับตามองแบบไม่ห่างเลยเช่นเดียวกับแอตเลติโกมาดริดนะคะ ที่คาดว่าพร้อมที่จะร่วมวงแย่งคว้าตัวกรีนวูดเช่นกันนะคะ แต่สำหรับกรีนวูดค่ะ เขาก็ยังมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ และมูลค่าของเขาในตลาดซื้อขายเนี่ยยากที่จะระบุได้นะคะ เนื่องจากว่าได้รับอนุญาตให้ย้ายและสัญญาที่กำลังจะหมดลงนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าวที่แนะนำมาเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็ถูกใจกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Asia Bookie Live Thailand ด้วยนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ